อ่ะ พี่แม่ค่ะเมื่อกี้พี่ปอนบอกว่าชายค่ะบทกับอะไรเสร็จหมดแล้วคาดว่าได้ดูปีนี้แน่นอนค่ะชาย
อะไรนะ
บทกับทุกอย่างแบบลงตัวหมดแล้วแบบอัปเดตเลยค่ะว่า
อ๋อ อ๋อบท final แหละครับ ไม่น่าจะเปลี่ยนสักคำพูดในนั้นแล้ว ถ้าตัวละครนักแสดงไม่เปลี่ยนเองนะ แต่ว่าทั้งหมดแล้ว ผมว่าpre production ที่เหลือมันเป็นเรื่องของการเติมเต็มแล้ว แต่ว่าแก่นกลางใจของมันคือ perfect แล้วครับ
เมื่อกี้บอกว่าถ้านักแสดงไม่เปลี่ยนบทเองนี่แบบเขาว่าไงคะ
อ๋อคือการ improvise ไงครับว่าหมายถึงว่าบทเนี่ยมัน settle มากแล้วค่ะที่เหลือเป็นการเติมเต็มของตัวละครการเติมเต็มของแต่ละคนที่คิดว่าเฮ้ย ไอคนเนี้ยน่าจะอย่างเงี้ยเวลาเราเจอสถานการณ์อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งทุกคนมีเวลาทำการบ้าน พอสมควรแล้วครับ
จริงๆคนเขียนบทก็ได้แบบมือดีกันมาหมดเลยด้วย
ใช่มือดีด้วยและที่สำคัญผมว่านอกเหนือจากความมือดีคือแต่ละคนเขาเอาใจ มาใส่กับเขาเยอะครับหลายคนแล้วเขาก็ compromise ในการฟัง เหตุผลซึ่งกันและกันพี่ตากล้องซึ่งก็เก่งมากเขาก็มีคอมเมนต์อะไรมาทีมก็ไม่ได้แบบปัดตกไม่ได้มีอีโก้อะไรแต่ว่าเป็นการ combine สิ่งต่างๆที่ดี เพราะแต่ละคนมีพื้นหลังมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันแต่ว่าเรื่องนี้ทุกคนอยากให้ออกมาดีที่สุด
บทพี่แมนจะซับซ้อนมากไหมคะ
ไม่ซับซ้อนบทผมเรื่องนี้ไม่มีความซับซ้อนเลยมีแต่ เรียกว่าเป็นคนที่สุขนิยม เป็นคนถ้าไม่เคยได้ยินคำว่าสุขนิยมอะสุขนิยมคือยึดถือคำว่าความสุขเป็นหลัก ทั้งตัวเองมีความสุขคนอื่นมีความสุขโลกมีความสุขแล้วก็เป็นบทที่ ไม่ได้มีความซับซ้อนแต่มีความหลากหลายในการแสดงออก
ในเอกค่ะมีแต่คนแฟนๆแซวหน้าเหมือนคนโน้นคนนี้ สิงโตโต้ป่าก็มา
เหมือนทุกอย่างยกเว้นเหมือนตัวเอง เหมือนในทวิตเตอร์ผมแบบเฮ้ยไม่มีเอาหน้าเหมือนคนบ้างเลยเหรอวะส่วนใหญ่จะเป็นสิงโตที่ผ่านมามีช้างก้านกล้วย มีสิงโตมีซามอย มีแมวน้ำมีขนมเข่ง ไส้กรอกแดงอะไรเงี้ย แต่ว่าน่ารักดีที่มันมีรูปหนึ่ง น้องแฟนคลับคนหนึ่งเขาเอารูปเราไปเปรียบเทียบกับประมาณ100 character ซึ่งโอ้สรรหามากเพราะ100 character ผมมานั่งซูมดูแบบทุก character มันมีความเหมือนมีความคล้ายก็ขอบคุณนะจริงๆน่ารักครับ
เห็นแล้วก็อมยิ้มไปด้วยไหมคะเราโดนไปแบบอย่างนี้
ผมว่าน่ารักใช่ คือผมแอบลุ้นว่าทุกครั้งที่เรามีบทบาทใหม่เข้ามาหรือว่าลุคใหม่ผมยาวอะไรเงี้ยมีอะไรไม่ว่าที่มันจะไปเปรียบเทียบสิงโตบ้างเอ่ยอะไรขนมเข่งไส้กรอกแดงทาเคชิอะไรเงี้ยมันมีทุกอย่างทั้งหล่อทั้งแบบน่ารักทั้งตลกอะไรเงี้ย
ทวงคืนความเป็นตัวเองนะให้กับตัวเองบ้าง
ใช่ขอเป็นตัวเองสักครั้งหนึ่งขอเป็นแบบ human หรือคนสักนิดหนึ่งก็ยังดี จริงๆจริงตลกน้องๆเขาใส่ใจในเรื่องของ เขาเรียกว่าผมว่ารู้สึกเขาใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกว่าเราอยากให้คือหลังๆเนี่ยทุกคืนผมจะไป แอบเล่น Twitter ดึกๆตี 2ตี 3แล้วเขาก็คงเห็นแหละว่าผมชอบ enjoy กับการไปเล่น Twitter หลังๆทุกวันเลยวันละชั่วโมง2ชั่วโมงดึกๆกัน หมดคำถามแล้ว
เปล่าไม่มี <laughs> ดูไมค์ฟังไมค์พูดอยู่
ประมาณนั้น
ฟังไมค์ไปเพลินๆไม่แต่ว่าเดี๋ยวขอย้อนกลับมาเรื่องซีรีส์ไอ้ซิทคอมเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกในการเล่นซิทคอมของไมค์หรือเปล่า
ครั้งแรกเลย เคยไปเล่นรับเชิญเป็นต่อตอนเด็กๆ2ครั้งอะไรเงี้ยแต่มันคือนับไหมไม่รู้แต่ว่าการที่เล่นแบบจริงๆก็คือครั้งนี้ครั้งแรกครับซิทคอมจริงๆไม่
อ่า
แอบเคยอยากเล่นแต่ไม่เคยคิดว่าจะได้เล่น
อืม
ก็
ภาพจำกับปัจจุบันเนี้ยการถ่ายทำมันเหมือนกันหรือมันมีมุมอะไรไงบ้าง
รู้ต่าง มุมผมต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะว่าเวลาเราดูซิทคอมไทยก่อนนะครับเราเห็นความแบบ
เออเออ
เขาเรียกว่าเป็นเหมือน mono ของภาพมาอย่างนี้คนหนึ่งวิ่งมาอย่างนี้ insert จากกล้องตัวเดียวหรือ2กล้องอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันมีการ layer หน้าครับมันมีการรับหลายมุมมันมีการ
หลายมุม
insert หลายมุมมันมีการถ่ายแก้ insert เฮ้ยอย่างนี้ไม่ work อย่างนี้มันไม่ real อย่างนี้ real ไปความ surreal ไม่มีอะไรเงี้ยมันมี dynamic ของการเล่าเรื่องเยอะ
แสดงว่าเรื่องนี้ก็เป็นมิติใหม่ของซิทคอมเรื่องนี้
ในมุมผมนะ
เออ
อันนี้ไม่ได้ขายของแต่ในมุมผมผมว่ามันเป็นอะไรที่ตกใจเหมือนกันว่าวันแรกเราแบบเฮ้ย มันถ่ายละเอียดขนาดนี้เลยเหรอวะก็กองก็เบรกแตกไปพอสมควรแต่ว่ามันเป็นการเบรกแตกเพราะความละเอียด
แล้วมันยากหรือมันง่ายกว่าไอ้ของที่เราเคยถ่ายมาพวกซีรีส์อะไรอย่างนี้กับพอมาเป็นมุมนี้
ผมว่าซีรีส์ง่ายกว่า
อ๋อจริงเหรอ
เพราะว่าซีรีส์มีเวลาในการ ทำการบ้านเยอะกว่า ซีรีส์มีความแบบว่า เราไม่ค่อยเจอบท improvise ที่รุนแรงขนาดนี้
หมายถึงว่าของซิทคอมนี่รุนแรง
ก็จะเจอการ improvise ที่รุนแรงพอสมควรแต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ไอ้การ
ของแต่ละคน
improvise แบบนี้เราก็โอเคมึง improvise มาใช่ไหมเดี๋ยว improvise กลับแล้วก็ไปจูนกันเพื่อความสนุก
ผู้กำกับเขาโอเคไหม
โอเคคือจริงๆผม
ปวดหัว
เขายังไม่บ่นต่อหน้า
เออ
เขายังไม่บ่นต่อหน้าแต่ว่าเขาโอเคนะครับ
เออเออ
บาง take ก็เอ้ยอันเดียวเอาเลยบางอันก็แบบแก้หน่อยเพื่อจูนเพราะจริงๆแล้วเราถ่ายไปเท่ากับ2คิว3
ดี
ลองคิว
ตอนแต่ว่า เท่าที่เข้าใจว่าอย่างน้อยๆอ่ะมันมี20กว่าตอนในซีรีส์เรื่องในซิทคอมเรื่องนี้
แต่ตัวละครตัวนี้จะอยู่ทุกตอนใหม่
ทุกตอนทั้ง7คนมีอยู่ทุกตอน
อ่า
ถ้าไม่ติดงานนะครับถ้าไม่ติดงานนอก
เออ เออถ้าเกิดว่างานมันซ้อนกันหรืออะไรจัดการยังไง
สำหรับผมแล้วผมก็ prioritize หมายถึงว่าลำดับความสำคัญให้ชายกับซิทคอมอยู่พร้อมกันเพราะผมไม่ได้รับงานอะไรเลยนอกจากซิทคอมกับชายแล้วก็อีเวนต์สำหรับแบรนด์ที่เราทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ให้กันและกัน
การ เตอร์เท่านั้น
แต่แล้วว่าคิวตอนนี้ก็ลงตัวใช่ไหม
งั้นแสดงช่วงนี้ งานอีเวนต์ปกติก็จะงดไปก่อนเพราะโฟกัสสองอันนี้ก่อน
ลงตัว ในช่วงประมาณ3 เดือนนี้จริงๆจริงๆก็มีถ้าอยากจะจ้างได้เพราะเราก็เปิด
อ่าแต่
ไม่ต้องเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวแล้วเป็นการร่วมงานที่เยอะขึ้นคุยกับทีมเฮ้ยพี่ผมอยากเจอแฟนๆแฟนคลับเยอะขึ้นบางทีแบบ
เออ
เจองานปิดหรืออะไรเงี้ยมันก็แบบ มันก็ สงเกรงใจน้องเขาบางคนมาจาก
อ่า ไกล
มาไกลแล้วเราไม่เห็นเราใกล้ๆไม่ได้คุยกับเราไม่ได้ touch hand อะไรเงี้ยครับก็เลยบอกเฮ้ยทีมงั้นเราของานได้เจอแฟนๆที่เยอะขึ้นที่ไม่ต้องเป็นพรีเซนเตอร์ ก็ถ้ามีก็จ้างได้ครับ
ๆอ่า
ย้อนกลับมานิดนึงค่ะแบบ
อ่ะย้อนเลยย้อนเลย
ครับ
กับน้องเจดค่ะ tag team กันค่ะ จะเล่นกับแฟนคลับชวนกันเออเราเป็นเขาเรียกเราว่าคู่หูผ่าเข่าค่ะ
ครับ โอ้ใครเรียก
แฟนๆเรียกเรา tag team หูเหรอคะยังไงคะเออ
จริงๆการผ่าเข่าต้องบอกว่ามันเป็นการซ่อมแซมมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรแต่ว่า ใช่เราทั้งสองผ่าเข่าผ่าข้อมาเลยก็ น้องๆชอบแซวอะว่าเป็นรุ่นพี่ว่าอายุอาวุโสแล้วเราก็โอเคอาวุโสก็ได้แต่ว่าความอาวุโสมันเหมือนไวน์อะมันเปรียบเทียบอยากกินไวน์ที่มีความซับซ้อน complex เรากินแล้วเราจำรสชาติไม่มีวันลืมอย่างเงี้ยก็ต้องกินไวน์ที่มันแก่นิดนึง
บ่มนาน
อยาก บ่มนานบ่มนานแล้วไอ้การบ่มนานเนี่ย
เออเออ
ทำให้คุณแบบ เคลิ้มได้เยอะกว่าบ่มน้อยๆอยากกินอะไรแบบอร่อยอร่อยมากินพี่
โยงเข้าสู่วายได้
อันนี้คือคุยกับเจด
โอเคจ้ะครับผมขอบคุณคร
โอเคขัอบคุณมากๆครับ
บ เดี๋ยวอิน
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณ
เสิร์ตก่อน
ซีรี
ค่ะมา
จ้ะลูก
ส์ฝากด้วยครับ
โยงเข้าสู่ได้เนาะ